สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการ Bible Study นะครับผมยังคงนำพี่น้องเข้าสำรวจพระคัมภีร์เดิมตอนนี้เราอยู่ในหมวดใหม่นะครับก็คือหมวดผู้พยากรณ์น้อยเราผ่านหมวดผู้พยากรณ์ใหญ่ไปแล้วนะครับ หมวดผู้พยากรณ์น้อยมีทั้งหมด12เล่มครับวันนี้ผมจะนำพี่น้องสำรวจ3เล่มด้วยกันก็คือโฮเชยาโยเอลแล้วก็อาโมสนะครับพี่น้องครับมาดูโฮเชยาด้วยกันนะฮะ โฮเชยานะครับจากประสบการณ์อันขมขื่นของโฮเชยาพี่น้องครับในเรื่องของภรรยาผู้หลายใจถ้าพี่น้องได้อ่านและศึกษาพระธรรมโฮเชยาจะเข้าใจนะครับว่าภรรยาของโฮเชยานั้นไม่ได้สัตย์ซื่อกับโฮเชยาทำให้เขาสามารถบรรยายถึงความรักนะครับที่พระเจ้าทรงมีต่ออิสราเอลแล้วก็ความเสียพระทัยที่พวกเขาปฏิเสธความรักของพระองค์ได้อย่างกินใจทีเดียวเพราะโฮเชยาเป็นคนที่มีประสบการณ์เรื่องนี้โดยเฉพาะกับภรรยานะครับ พี่น้องครับเนื้อเรื่องเรามาแบ่งภาคที่1ภาคที่1พูดถึงโฮเชยาเศร้าเสียใจเพราะภรรยา ส่วนพระเจ้าเพราะอิสราเอลนะฮะก็คือตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่3ภรรยาและลูกๆของโฮเชยานะครับตั้งแต่บทที่1นะครับจนถึงบทที่2ข้อที่1ไปดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็อิสราเอลไม่สัตย์ซื่อนะครับตั้งแต่บทที่2ข้อที่2จนถึงข้อที่23นะได้กล่าวว่าไม่สัตย์ซื่ออย่างไรก็ไปลองทบทวนกันดูโฮเชยานะฮะรับภรรยากลับมาในบทที่3แหมพี่น้องพระเจ้ามีพระดำรัสสั่งนะครับว่าให้ไปรับภรรยาที่ไม่สัตย์ซื่อนั้นกลับมา เป็นอะไรที่ต้องทำใจพอสมควรนะครับพี่น้องเพราะว่านั่นเป็นส่วนที่พระเจ้าได้ตรัสสั่งโฮเชยาไว้นะครับแล้วข้ามาดูภาคที่2บ้างพระเจ้ารักแต่ต้องลงโทษนะในบทที่4นะครับถึงบทที่13นะถึงรักทำผิดพระเจ้าก็ทำโทษและพระเจ้าเองก็พูดใช่ไหมครับว่าถ้าเรานะครับยอมจำนนต่อพระเจ้าทำผิดและยอมให้พระเจ้าลงโทษแสดงว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าแต่ใครที่ดื้อดึงนะครับไม่พอใจในคำว่ากล่าวตักเตือนและการลงโทษที่มาจากพระเจ้าแสดงว่าไม่ใช่ลูกของพระเจ้านะครับและยังพูดถึงบทส่งท้ายนะครับในพระสัญญานะครับถึงการฟื้นฟูในบทที่14ลองไปอ่านกันดูนะครับว่าพระเจ้ามีพระสัญญาอย่างไรเกี่ยวข้องกับอิสราเอล เรามาพูดถึงนะครับช่วงเวลาและก็สถานการณ์บ้าง สมัยโฮเชยาคาบเกี่ยวกับช่วงแรกของอิสยาห์น่าสนใจนะครับเขามาจากอาณาจักรตอนเหนือเริ่มงานในสมัยของนะครับเยโรโบอัมที่2ผู้เป็นกษัตริย์นะครับองค์สุดท้ายของอิสราเอล เป็นกษัตริย์อิสราเอลมีเยอะนะครับใช่ไหมครับมีทั้งดีทั้งชั่วนะครับถ้าเราอ่านและศึกษาในช่วงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาก็จะเห็นชัดทีเดียวนะครับและไม่พอนะครับอีก6รัชกาลซึ่งเป็นเวลา30ปีพี่น้องครับ แห่งการเสื่อมโทรมอย่างรวดเร็วนะครับจนเลยมาถึงช่วงก่อนกรุงซามาเรียนะครับตกเป็นของอัสซีเรียนะครับในปี721ก่อนคริสต์ศักราชนะครับ พี่น้องครับโฮเชียเป็นคนที่มีความรู้สึกไวนะฮะประสบการณ์ส่วนตัวอันน่าสลดใจทำให้เขานะครับมีความเมตตามากขึ้นนะครับแม้ว่าเขาจะพยากรณ์ถึงการพิพากษาเป็นส่วนใหญ่ก็ตาม แต่ถ้อยคำหรือคำพูดนะครับที่พูดออกไปนั้นนะครับได้แฝงไปด้วยความรักและข้อความห่วงใยต่อพี่น้องอิสราเอล นะครับไม่ได้มุทะลุดุดันนะครับแต่เขาพยายามที่ใช้ความรักของพระเจ้านะครับใช้ความห่วงใยในการที่จะตักเตือนเพื่อหนุนใจให้อิสราเอลนั้นกลับมาดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกับพระเจ้า นอกจากนี้เรามาดูครับพี่น้องข้อความที่มีชื่อเสียงพระเจ้ารักอิสราเอลนะฮะพูดถึงในบทที่11ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่4ไปดูว่ามีกี่ประโยคและพระเจ้าตรัสอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องความรักในอิสราเอลและพูดถึงพระเจ้าสัญญาจะอวยพร ในบทที่14นะตั้งแต่ข้อที่4ข้อที่9เนี่ยนะครับไปอ่านดูนะครับว่าพระเจ้าสัญญาว่าจะอวยพรอย่างไร เอาละครับพี่น้องเรามาดูบทเรียนสอนใจบ้าง อิสราเอลนะครับพี่น้องนมัสการพระบาอัลพูดง่ายๆว่าไปนมัสการพระต่างชาติซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าสะอิดสะเอียนแล้วก็เกลียดชังนะครับเพราะเป็นพระแห่งความสมบูรณ์ของคานาอันพี่น้องอย่าลืมว่าดินแดนคานาอันเป็นดินแดนที่พระเจ้าสัญญาไว้ใช่ไหมครับที่จะมอบให้กับอิสราเอลแต่เมื่อเขาเข้าไปแล้วแทนที่จะปฏิบัติตามและเชื่อฟังพระเจ้าเกี่ยวข้องกับการทำลายนะครับพระของชาวต่างชาติแต่อิสราเอลกลับไปแสวงหาพระเหล่านั้นแล้วก็ไปนมัสการด้วยนะครับก่อให้เกิดความเสื่อมโทรมของศาสนาและสังคมของอิสราเอลบีบคั้นให้พระเจ้าต้องลงโทษอิสราเอลนะครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าพี่น้องศึกษาประวัติของนะฮะอิสราเอลตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่เริ่มออกจากอียิปต์มานะครับพี่น้องหลายครั้งหลายตอนทีเดียวที่ต้องโดนไม้เรียวใหญ่ของพระเจ้านะฮะโฮเชยากล่าวถึงความรักอันมั่นคงที่พระเจ้าทรงมีต่ออิสราเอลผู้ที่ไม่สัตย์ซื่อ นะครับพระองค์ใคร่นะครับให้อิสราเอลนะครับกลับมาหาและชื่นชมยินดีในพระพรของพระองค์ เอเมนไหมครับพี่น้อง ถามตัวเองสิครับว่าทุกวันนี้เรายังดำเนินชีวิตเหมือนกับอิสราเอลหรือไม่ ยังคงดื้อดึงและไม่เชื่อฟังเข้าข่ายว่า เป็นชู้นะฮะกับพระต่างชาตินะฮะหรือคิดกบฏกับพระเจ้าพี่น้องครับอย่าหนุนใจซึ่งกันและกันนะครับในการเรียนบทเรียนในวันนี้ว่าสิ่งที่เราประพฤติและปฏิบัตินะครับทุกอย่างอยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้า และเมื่อเราอ่านเราศึกษาพระวจนะเราฟังการเทศนาเราฟังคำสอนหรือมีการว่ากล่าวตักเตือนถ่อมใจสิครับที่จะยอมจำนนนะครับและสารภาพบาปกับพระเจ้าและกลับมาเข้าสู่พระพรของพระเจ้าเอเมนไหมครับ เอาละครับพี่น้องเราจบไปแล้วนะครับเราจะขึ้นพระธรรมโยเอลนะครับ โยเอลนะพี่น้องพูดถึงภัยพิบัติอันย่อยยับนะครับจากตั๊กแตนนะเป็นเครื่องหมายเล็งถึงวันแห่งการพิพากษานะครับที่กำลังมาถึงนะซึ่งร้ายแรงยิ่งกว่านั้นหลายเท่าโยเอลเรียกร้องให้ประชาชนนะครับกลับใจและก็รอคอยวันแห่งพระพรอันท่วมท้น ถึงแม้ว่าจะพูดถึงวันพิพากษาที่จะมาถึงก็ตามนะครับเล็งถึงหายนะต่างๆที่เกิดขึ้นกับอิสราเอลก็ตามแต่โยเอลเองครับก็ยังมีโอกาสที่จะแบ่งปันและก็หนุนใจวันแห่งพระพรที่ท่วมท้นคือพระพรอย่างมากมายที่จะหลั่งไหลเข้าสู่อิสราเอลถ้าหากว่าอิสราเอลกลับใจนะกลับมาหาพระเจ้านะครับเนื้อเรื่องนะครับพูดถึงในบทที่1ก็เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติจากตั๊กแตนหมายพี่น้องเราต่างทราบนะครับว่าตั๊กแตนนี่เป็นศัตรูพืชอันร้ายแรงทีเดียว เวลามันบินลงมาไม่ใช่พี่ตัว2ตัวนะครับมาเป็นล้านๆตัวทีเดียวครับลงนะครับไร่ข้าวโพดนะครับเพียงไม่กี่วันนะครับหายพริบเลยนะครับกินหมดเลยนะฮะและยังพูดถึงวันแห่งพระเจ้าเรียกให้กลับใจในบทที่2นะครับตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่17แล้วก็พระเจ้าให้พระวิญญาณกับทุกคนนะครับเล็งถึงนะครับในข้อที่บทที่2ตั้งแต่ข้อที่18เป็นต้นไปนะครับจนถึงข้อที่32เราพี่น้องลองกลับไปอ่านกันดูนะครับแล้วเขาจะพูดถึงกล่าวโทษประชาชาตินะฮะในบทที่3นะครับ พี่น้องครับเวลาที่เขียนนะครับเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวโยเอลหรือเวลาที่เขียนนะครับ ในบทที่3ข้อที่2กล่าวว่าเขาได้กระจายนะครับชนชาติของเราไปนะท่ามกลางประชาชาตินะครับอาจบ่งบอกถึงสมัยหลังจากชาวยิวตกเป็นเชลยที่บาบิโลนแล้วนะครับนี่ประมาณเล็งถึงแล้วก็อาจจะกล่าวถึงในช่วงนั้นข้อความที่มีชื่อเสียงพี่น้องครับเราจะเทพระวิญญาณของเรามาเหนือมนุษย์ทั้งปวงนะอยู่ในบทที่2ข้อที่28ถึง ข้อ29พระเจ้าสัญญาว่าจะเทนะครับจะเทพระวิญญาณของเราเหนือมนุษย์ทั้งปวงเราขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับในกิจการบทที่2พระธรรมข้อนี้ได้สำเร็จในกิจการบทที่2เมื่อพระเจ้าเทพระวิญญาณของพระองค์มาเหนือนะครับ ประชาชนนะครับที่ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์นะฮะได้รับการนะครับทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า พี่น้องครับบทเรียนสอนใจในโยเอลพี่น้องครับโยเอลนะครับเรียกร้องให้อิสราเอลทั้งชาติกลับใจใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าแม้หลงเจินกันเยอะทีเดียวพี่น้องครับเหลือไม่กี่คนที่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้านะครับพยายามเรียกร้องพยายามหนุนใจนะครับให้กลับใจใหม่ไม่ใช่เพียงเพราะภัยพิบัติจากตั๊กแตนเท่านั้นซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะครับสัญญาณเตือนภัยแต่เพราะพระเจ้าจะพิพากษาความบาปนะครับที่ไม่ได้สารภาพแม่ พี่น้องครับอย่าบ่มความบาปไว้ในใจเอเมนไหมครับ การบ่มความบาปไว้ในใจคนอื่นไม่เห็นหรอกครับแต่พระเจ้าทรงรู้นะฮะพระเจ้าเป็นองค์สัพพัญญูว่าเราทำอะไรบ้างด้วยนี้พี่น้องครับบาปจะตั้งใจหรือบาปไม่โดยตั้งใจก็ตามนะครับจะเป็นบาปโดยประมาทก็ตามสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนและหนุนใจซึ่งกันและกันว่าพี่น้องเมื่อเรารู้ว่าและจิตสำนึกมันฟ้องว่ากำลังทำบาปอยู่ให้รีบกลับใจใหม่นะครับแล้วก็สารภาพบาปกับพระเจ้านะเปโตรเองก็เรียกข้อความเรื่องของการเทพระวิญญาณเหนือทุกคนมาอธิบายเหตุที่เกิดในวันเพนเทคอสต์อย่างที่บอกไปแล้วนะครับในกิจการบทที่2ก็ได้ดึงนะครับเหตุการณ์เหล่านี้นะฮะและนำพระคัมภีร์เดิมมาเปรียบเทียบด้วยเช่นเดียวกันว่าพระเจ้าจะเทพระวิญญาณของพระองค์ให้กับบรรดามนุษย์ทุกคนนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดพี่น้องครับจบนะครับพระธรรมโยเอลนะครับ เราอาจจะไปเร็วนิดหนึ่งนะครับขึ้นสู่พระธรรมนะอาโมสเลยทีเดียว เป็นยุคแห่งความรุ่งเรืองนะครับแต่เต็มไปด้วยการโกงกินแม่พี่น้อง รุ่งเรืองก็จริงนะครับแต่กลับทำผิดเหมือนเดิมอาโมสห่วงเรื่องความยุติธรรมในสังคมนะครับซึ่งเป็นจุดใหม่นะครับเป็นจุดใหม่ที่บรรดาผู้พยากรณ์กล่าวประณามครั้งแล้วครั้งเล่านะครับพี่น้องเกี่ยวข้องกับสังคมนะครับมีการไม่สัตย์ซื่อมีการโกงกินเนื้อเรื่องครับพี่น้องพยากรณ์กล่าวโทษประชาชาติ สังเกตไหมครับไม่ใช่เฉพาะนะความบาปที่เกิดขึ้นในอิสราเอลเท่านั้นแต่บรรดาประชาชาติด้วยในบทที่1ตั้งแต่ข้อที่1จนถึงบทที่2นะครับข้อที่5แล้วก็กล่าวโทษอิสราเอลนะครับอย่างตรงๆเลยทีเดียวในบทที่2นะครับข้อที่6ถึงบทที่6นะฮะข้อที่14เลยทีเดียวแล้วก็พูดถึงนิมิต5อย่างนะในบทที่7นะครับข้อที่1ถึงบทที่9ข้อที่10พี่น้องลองไปค้นคว้าดูนะครับว่านิมิต5อย่างที่กล่าวนะครับในพระธรรมเล่มนี้นั้นมีอะไรบ้างและก็พูดถึงสัญญาจะกอบกู้อิสราเอลในบทที่9ข้อที่11ถึง15เป็นพระสัญญาที่พระเจ้าตรัสว่าจะกอบกู้อิสราเอลนะครับสถานการณ์พี่น้องอาโมสพยากรณ์ถึงอิสราเอลอาณาจักรตอนเหนือนะครับ ในศตวรรษที่8ก่อนคริสต์ศักราชนะครับอาจก่อนโฮเชยาเล็กน้อยหรือประมาณ 2-3 ปีก่อนอิสยาห์นะครับจะอยู่ในสมัยของกษัตริย์เยโรโบอัมนะครับที่2ที่รุ่งเรืองนะครับแล้วก็มีชัยชนะเหนือศัตรูแต่อาโมสนะครับเล็งเห็นจุดนะนำไปสู่ความเสื่อมโทรมซึ่งกำลังก่อตัวขึ้น พูดง่ายๆว่าถึงแม้ว่าจะมีความรุ่งเรืองก็ตามนะครับแต่ก็เล็งเห็นจุดที่เสื่อมโทรมตามมาด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องครับทุกวันนี้สถานการณ์ของโลกเราก็เห็นนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับกำลังเติบโตขึ้นนะฮะแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆก็พัฒนามากขึ้นแต่ด้านจิตใจกลับเสื่อมทรามลงอย่างเห็นได้ชัดถูกต้องไหมครับทีนี้พระเจ้าเลยต้องการใจฮะ เพราะชีวิตเริ่มต้นจากใจจึงอยากหนุนใจพี่น้องครับในสถานการณ์ในทุกวันนี้ เราต้องพึ่งพาพระวจนะของพระเจ้าเอเมนไหมครับเพื่อปรับสภาพจิตใจนะครับให้พร้อมอยู่เสมอในการที่ทำดีเพื่อถวายเกียรติพระเจ้า พี่น้องครับอาโมสเป็นคนเลี้ยงแกะบ้านนอกเท่านั้นเองนะครับจิตใจเป็นทุกข์กับพระดำรัสของพระเจ้านะเขาเดินทางจากนะครับ เดินทางจาก เทโคอานะครับในยูดาห์มุ่งหน้าไปทางเหนือนะครับของเบธเอลแล้วก็กินการด้วยซึ่งก็มีแท่นบูชาตั้งอยู่นะครับเขาประนามนะครับความยุติธรรมนะฮะไม่ใช่นะฮะเขาประนามความอยุติธรรมแหมพูดผิดไปนะครับและหน้าซื่อใจคดของอิสราเอลนะครับ อย่างไม่ไว้หน้าใครเลยทีเดียวไม่พี่น้อง ประมาณว่าเป็นคนที่พูดแบบขวานผ่าซากเลยทีเดียวนะครับไม่สนใจว่าคุณจะมีตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นคนหน้าซื่อใจคดแล้วก็เมื่อมาเจอกับโยเอลประนามเลยนะครับว่าทำสิ่งนั้นไม่ถูกต้องและข้อความที่มีชื่อเสียงคือจงให้ความยุติธรรมหลั่งไหลนะอยู่ในบทที่5ข้อที่21ถึงข้อที่24ไปลองไปอ่านดูนะครับว่าข้อความนี้นะครับปรากฏที่นั่นนะฮะ เรามาดูบทเรียนสอนใจบ้างพี่น้องครับอาโมสนะครับนะช่ำชองในการตีแผ่ภาพนะลวงที่ชาวยิวหลอกตัวเองอยู่ แม่พี่น้อง ผมก็เคยเทศนานะครับว่าการหลอกตัวเองนะครับมันเกิดขึ้นได้สำหรับคริสเตียน หลอกว่าเป็นคริสเตียนนะหลอกว่าดำเนินชีวิตถวายแก่พระเจ้าแต่จริงๆแล้วนะครับจิตใจภายในนั้นกลับไม่ได้ตรงตามที่พระเจ้าได้กล่าวไว้ด้วยนี้ชาวยิวเองก็เหมือนหลอกตัวเองอยู่นะครับดูเหมือนมีการนมัสการพระเจ้าแต่ใจจริงไม่ได้นมัสการพระเจ้าใช่ไหมครับขณะที่ประชาชนนะครับ ชอบอกชอบใจนะครับที่อาโมสประนามความบาปของชนชาติอื่นแหม เห็นอาโมสนะครับประณามชนชาติต่างๆนะครับมีการพิพากษาจากพระเจ้าถึงชนชาติต่างๆชาวยิวเองก็รู้สึกหมายชื่นชมยินดีนะครับที่ชนชาติต่างๆนะครับทำบาปนะครับพวกเขาถึงกับชะงักงันเมื่อได้ยินคำว่าชาวอิสราเอลทำบาป แม่พี่น้อง เช่นเดียวกัน ถ้าคริสเตียนนะครับประณามนะครับคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าคนเหล่านี้เป็นคนบาป แต่ในขณะเดียวกันคริสเตียนเองก็ยังคงทำบาปกับพระเจ้าอยู่ แล้วเมื่อมีการเทศนาในคริสตจักรเมื่อมีการว่ากล่าวตักเตือนแบบตรงไปตรงมาในคริสตจักรหลายคนก็รู้สึกลำบากใจที่จะฟังหลายคนรู้สึกไม่พอใจคำเทศนาของอาจารย์บางท่านพี่น้องครับนี่จึงเป็นจุดหนึ่งที่ก็ท้าทายเช่นเดียวกันในยุคปัจจุบันถ้าทุกวันนี้นะอิสราเอลในยุคปัจจุบันก็คือเล็งหนึ่งเราทั้งหลายฝ่ายจิตวิญญาณยังคงทำบาปกับพระเจ้าพี่น้องครับ เราจะเกิดอะไรขึ้นในวันพิพากษา เราจะมาอ้างว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าพี่น้องครับวันพิพากษาลูกของพระเจ้าเองก็ต้องเข้าสู่การพิพากษาด้วยถูกต้องไหมครับพระคัมภีร์บอกอย่างนั้นว่า คนกลุ่มแรกนะแถวแรกที่เข้าสู่การพิพากษาก็คือคนในครอบครัวของพระเจ้าก็คือคริสเตียนนั่นเอง และนอกจากนี้พี่น้องครับยังพูดถึงความหวังนะครับสดใสต่อวันแห่งพระเจ้าในอนาคตต้องสลายไป เพราะความบาปที่ได้ทำกันมานะครับตั้งแต่บรรพบุรุษเลยทีเดียวพระเจ้าอ้างบ่อยใช่ไหมครับว่าเขาดำเนินชีวิตนะครับและทำบาปเหมือนกับบรรพบุรุษแสดงว่าโอ้โหรุ่นต่อรุ่นเลยทีเดียวนะครับไม่ได้สนใจคำว่ากล่าวตักเตือนหรือพระวจนะแม้แต่มีผู้เผยพระวจนะนะครับคอยว่ากล่าวตักเตือนแต่อิสราเอลกลับไม่สนใจนะครับเมื่ออาโมสพยากรณ์ว่าวันแห่งพระเจ้าเป็นวันแห่งความมืดแทนที่จะเจิดจ้าอย่างที่คิด เป็นวันที่น่ากลัวถูกต้องไหมครับวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาพี่น้องครับเป็นวันที่น่ากลัวมากทีเดียวสำหรับทั่วโลกนะครับเหตุการณ์หลายอย่างจะเกิดขึ้นตามพระวจนะของพระเจ้าได้บันทึกเอาไว้นะครับสังคมจะไม่มั่นคงความมั่งคั่งตกอยู่กับคน แต่ไม่กี่คนและคนส่วนใหญ่ไม่ได้รับความยุติธรรมเพราะนี่ไม่ใช่วิถีของพระเจ้าเห็นไหมฮะ โลกกำลังเข้าสู่การพิพากษานะครับ ความรักของมนุษย์กำลังเยือกเย็นลงเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศไทยและ ในต่างประเทศเวลานี้พี่น้องครับเราได้เห็นแล้วว่าทุกอย่างเป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้าอย่างแท้จริงวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับผ่านพระธรรม3เล่มในวันนี้ พระเจ้าต้องการให้เรานะครับกลับมาอยู่ในทางของพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าดำเนินชีวิตนะครับให้บริสุทธิ์เพื่อถวายแก่พระเจ้าเราไม่สามารถทำตัวเองให้เราบริสุทธิ์ได้อย่างที่บอกไว้แต่เราสามารถใช้พระคำพระเจ้าในแต่ละวันเหมือนที่พระเยซูเจ้าได้ตรัสไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่15ใช่ไหมครับผมยกตัวอย่างบ่อยก็คือท่านทั้งหลายได้รับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำที่เราได้กล่าวไว้แก่ท่าน อ่านพระคัมภีร์ทุกวันนะครับศึกษาพระคำพระเจ้า ใช้พระวจนะพระเจ้านะครับมาล้างชีวิตนะฮะเติมเต็มด้วยความรักนะฮะและด้วยสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้า ให้เราเป็นภาชนะที่พระเจ้าใช้ได้เอเมนไหมครับเป็นคนที่ใช้การได้นั่นเองกลับมาพบกับผมนะครับในพระธรรมเล่มต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ